เอาละสวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมเรียลลี่อีสานวันนี้เราอยู่กันในเกมไหมครับ ก็อย่างที่เห็นข้างหน้าเรานะครับมันคือระเบิด ที เอ็น ที นั่นเอง ก็วันนี้ผมจะเริ่มต้นที่สองร้อยลูกนะครับ ก็คลิปสั้นๆครับผมก็ เตรียมตัวเลยครับ เปิดเพลงสักหน่อยครับเพิ่มบรรยากาศโอเค ต้องขออภัยอ้าว สั้นๆนะครับผม <coughs> นี่ก็เป็นแค่ระเบิดแค่ สองร้อยลูกครับเดี๋ยวนับให้ดูนะครับ มันเป็นแถวละยี่สิบครับมันไอแถวละสี่สิบครับมันแบบ มีห้าแถวก็สองร้อยใช่ไหมครับ ว่าจะทำร้อยเดียวครับแต่ว่ามันพลาดครับ ก็เดี๋ยวนับให้ดูครับสองสี่หก แปด สิบสิบสองสิบสี่ สิบหกสิบแปด ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบแปด สามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบโอเคครับก็เท่านี้แหละครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปก็ เพิ่มทีละเท่าตัวเลยครับโอเคก็จุดเลยครับผลจะออกมาเป็นยังไง แค่นี้ยังกันเหล็กโอ้โหชิบหายแล้ว คงไม่ต้องถึงสี่ร้อยลูกแล้วครับแค่นี้แม่งก็เหล็กแล้ว โอเคก็ตามสภาพเลยครับผม แม่สวยงามจริงๆวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับภาพสวยๆโดยหลุมลึกอันนี้ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับฝากกดติดตามช่องเรียวลีด้วยครับไปละ โย่